สวัสดีค่ะ พี่ใหม่แบรนด์ตาตาติตี้ค่ะ วันนี้พี่ใหม่มีทริคหรือว่าเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำคุณสาวๆสำหรับที่เป็นคนผิวแพ้ง่าย แล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้ ว่าควรที่จะใส่เสื้อผ้าแบบไหนเพื่อแก้ปัญหาโรคภูมิแพ้แล้วก็ผิวแพ้ง่าย ผ้าตัวแรกที่พี่ใหม่จะแนะนำก็คือผ้า cotton หรือว่าผ้าฝ้าย ผ้า cotton หรือว่าผ้าฝ้ายเนี่ยจะระบายความร้อนได้ดี แล้วก็สามารถดูดซับของเหลวที่ออกจากร่างกายหรือว่าเหงื่อนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องความร้อนในอากาศร้อนในช่วงฤดูร้อน แล้วก็ปกป้องความเย็นในฤดูหนาว ผ้าตัวที่2ก็คือผ้า bamboo หรือว่าผ้าที่ทอมาจากไม้ไผ่ bamboo ก็คือไม้ไผ่ในภาษาอังกฤษนั่นเองอะค่ะผ้า bamboo เนี่ยค่ะจะระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ดูดซับเหงื่อได้ดีกว่าผ้าฝ้ายอีกนะคะสำหรับสาวๆที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยค่ะ พี่ใหม่แนะนำเลยค่ะ ไม้ไผ่ แล้วก็ผ้าฝ้าย พวกนี้ค่ะจะเหมาะกับคุณสาวๆที่เป็นผิวแพ้ง่าย ผ้าตัวต่อไปก็คือผ้าไหม ผ้าไหมอะค่ะจะมีความเรียบหรูในด้านของพื้นผิวที่แบบมีลักษณะโดดเด่นของซิ้วของผ้าไหมอยู่แล้ว คุณสมบัติของผ้าไหมเนี่ยจะช่วยชะลอความชรา ช่วยโรคกลากเกลื้อน ช่วยลดหอบหืด แล้วก็ช่วยสามารถทำให้นอนหลับดีขึ้น การสวมใส่ผ้าไหมอะค่ะ นอกจากความสวยงามและมันจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ตามที่พี่ใหม่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าน่าจะเอามาสวมใส่สำหรับสาวๆที่เป็นภูมิแพ้ ผ้าตัวต่อไปก็คือผ้ากัญชง ผ้ากัญชงซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมมาก ผ้ากัญชงเป็นผ้าที่ได้มาจากใยกัญชงของชาวม้งที่อยู่ทางภาคเหนือนำมาถักทอค่ะ เพื่อเป็น เส้นใยในการทำผ้ากัญชง ผ้าชงคุณสมบัติคือเหนียวทนทาน ไม่อับชื้น ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้ดี แล้วก็ที่สำคัญคุณสมบัติของผ้ากัญชงคือป้องกันแสง UV ธรรมชาติ และป้องกันความร้อนได้สูงถึง 170 ถึง 370 องศาเซลเซียสเลยค่ะ มันจะระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ ในเมืองนอกอะค่ะ จะเป็นที่นิยมมากสำหรับผ้ากัญชง แต่ในเมืองไทยอะค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะ ฮิตกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ผ้ากัญชงเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับความนิยมในเมืองไทยสักเท่าไหร่ แต่สำหรับพี่ใหม่มองแล้วว่าคุณสมบัติที่ต่อต้านเชื้อราและแบคทีเรียค่ะ เหมาะกับสาวๆที่เป็นโรคภูมิแพ้ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายค่ะผ้าตัวต่อไปมีอะไรมาดูกันค่ะ ผ้าป่านเป็นผ้าที่มีลักษณะไม่ยืดไม่ย้วย ลักษณะจะอยู่เหมือนเดิมคงทนนะคะ คุณสมบัติของผ้าป่านซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติเนี้ยค่ะ จะเน้นความคงทนทนทาน แล้วก็ อายุการใช้งานเนี่ยค่ะ ผ้าป่านเนี่ยจะดี แล้วก็ผ้าป่านนะคะจะไม่มีสารเคมีที่อันตรายต่อผิวหนัง มันก็เหมาะกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายอีกตัวหนึ่งค่ะ ผ้าตัวต่อไปก็คือผ้าลินิน ผ้าลินินจะให้ความรู้สึกสะดวกสบาย และเหมาะกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย เพราะเป็นวัสดุธรรมชาติ ผ้าลินินนะคะ จะมีความคงทนทนทาน แล้วก็สามารถระบายความร้อนได้ดี ผ้าลินินก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ผ้าตัวสุดท้ายก็คือผ้าแคชเมียร์ ผ้าแคชเมียร์เนี่ยค่ะ จะมีวัสดุหรือว่า ตัวราคาผ้าเนี่ยจะค่อนข้างแพง เพราะว่าเป็นวัสดุที่แบบว่า หายากมาทำเป็นผ้าตัวนี้ แล้วก็ด้วยคุณสมบัติของผิวที่เนียนนุ่มและลื่น เหมาะกับผิวคนที่แพ้ง่าย ผ้าแคชเมียร์เนี่ยค่ะ จึงเป็นผ้าอีกชนิดหนึ่งที่มาตอบโจทย์คุณสาวๆ เพราะว่าไม่มีการเติมสารเคมีใดๆในการผลิตผ้าชนิดนี้เลยค่ะ พี่ใหม่หวังว่าทริคดีๆเหล่านี้ที่เอามาให้กับคุณสาวๆสำหรับที่มีปัญหา เรื่องภูมิแพ้หรือว่าผิวแพ้ง่ายอะค่ะ สามารถเอาไปเลือกซื้อหาผ้าที่ตัวเองใส่ ว่าผ้าชนิดนี้ค่ะ เป็นผ้าอะไรชนิดไหน สร้างมาจากวัสดุอะไร ถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ย พี่ใหม่แนะนำว่าเป็นผ้าตามที่พี่ใหม่กล่าวมาแล้วเนี่ยค่ะ เพราะมันจะผลิตมาจากวัสดุธรรมชาติเป็นหลัก ไม่มีการเติมสารเคมีใดๆไปทั้งสิ้น มันจะ มี มิตรกับตัวเราและสิ่งแวดล้อมค่ะ หวังว่าจะชอบเคล็ดลับและก็ทริคดีๆเหล่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ใหม่จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆกัน ถ้าไงก็คอยติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ